ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ แต่ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่สามห้าสอง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางราชบุรีปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถที่ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก คลองบางตาล โป่งมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ทันแล้วอะ